โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 5 ทุ่มครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับบอร์นมัธอันดับ 12 จะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงลิเวอร์พูลบอร์นมัธ 25 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 8 นะครับเกมล่าสุดในลีกบุกไปแพ้สเปอร์มา 1-3 ครับล่าสุดในฟุตบอล FA ครับก็คืนฟอร์มนะครับบุกไปชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์มา 3-2 ครับอันโดนีอิราโอล่าทำทีมได้น่าสนใจมากนะครับคืนวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานเทเลอร์อดัมกับไรอันเฟเดริกที่เจ็บแล้วก็มีออตตาร่ากับซาเมนโยที่ไปรับใช้ชาติในแอฟคอนนะครับดังนั้นเนี่ยแกนหลักคืนนี้ประตูเป็นเนโต้ครับเกมรับก็ซาบานยี่นะครับมีลูอิสดุก อยู่ตรงกลางนะครับแนวรุกก็มาคัสทาเวอร์เนียจัสตินไคลเวิร์ดฟิลิปบิลลิงครับหน้าเป้าโดมินิกโซลันกี้นะครับพร้อมลงสนามเจอทีมเก่าในขณะที่ลิเวอร์พูลครับนำเป็นจ่าฝูง 45 แต้มจากการชนะ 13 เสมอ 6 แพ้แค่เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลมา 4-2 ครับจากนั้นเนี่ยก็ไปเล่นบอลถ้วย 2 รายการนะครับล่าสุดเล่นในคาราบาวครับรอบรองนัดแรกเปิดบ้านเบียดชนะฟูลแลม 2-1 นะครับแน่นอนเจนคล็อปหมดสิทธิ์ใช้งานเจลมาติปเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแอนดูโรเบอร์สันที่มีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็จะไม่มีโมฮัมเหม็ดซาร่ากับวาตารุเอนโดนะครับที่ไปรับใช้ชาติแล้วก็ต้องเช็คในรายของ โดมินิกโซบอสไลน์ด้วยนะครับดังนั้นแกนหลักคืนนี้ของเจนคล็อปประตูอลิซงเบเกอร์นะครับแบ็คขวานี่อาจจะเป็นเจ้าหนูบรัดลีย์ครับทางซ้ายเป็นโจโกเมสนะครับคู่เซนเตอร์ก็เป็นโกนาเต้กับฟานไดครับด้านกลางน่าจะลงแน่ๆคือแม็กอลิสเตอร์กราเวนเบิร์ชแล้วก็เคอร์ติสโจนโดยมีฮาวิเอเลียตเป็นตัวสอดแทรกนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยลุยดิอาสกับดาวินนูนเยสนะครับที่เหลือเลือกระหว่างกักโป้หรือไม่ก็ดิโอโกโจต้านะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว 2 นัดในเกมลีกลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ชนะ 3-1 ในคาราบาวครับลิเวอร์พูลก็บุกชนะ 2-1 นะครับแน่นอนก่อนเกมเขามองลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อพอสมควรครับเอาง่ายๆลิเวอร์พูลยังคงยอดเยี่ยมนะครับในขณะที่บอร์นมัธเนี่ยจะว่าไปถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ในลีกไม่แพ้ 8 นัดเพิ่งจะมาแพ้ทางด้านของทอตแนมฮอสเปอร์ครับแล้วก็กลับมาคืนฟอร์มใน FA ครับดูแล้วเนี่ยบอร์นมัธก็ไม่ธรรมดาในบ้านนะครับอันโดนีอิราโอราทำทีมได้น่าสนใจครับการที่ลิเวอร์พูลจะขาดเยอะพอสมควรจะบุกมายิงขาดพี่เจตก็มองว่าไม่ง่ายด้วยครับเกมแบบนี้กัดฟันวัดใจบอร์นมัธเจ้าถิ่นนะครับพี่เจตมองว่ามีมุมเสมอได้หรือแพ้เต็มที่ก็ไม่เกิน 1 ประตูครับให้เชียร์บอร์นมัธเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย